สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องหลังคาระเบียงนะครับ โครงหลังคาระเบียงบ้านนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นหมาแหงนนะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ เป็นหลังคารูปแบบนี้นะครับ ผมจะเอาตัวอย่างที่บ้านที่เป็นหลังคา สองสาม step แบบนี้นะครับ ที่มีเว้าเข้าไปข้างในนะครับ จริงๆแบบไหนก็ทำคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นงานแบบบ้านๆนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ คืออาเสตัวหน้าของระเบียงเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวโครงในบ้านนะครับ ที่เป็นโครงถักตัวหน้าบ้านตัวรับจันทันไปในไปในตัวเลยนะครับ ใช้ตัวเดียวกันเลย หลังคาที่ slope ออกมาเราจะ slope ออกมาประมาณช่วงสามเมตร ผมจะ slope ประมาณสิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็จะตั้งอาเสตัวสีน้ำเงินเนี่ยครับบนหัวแผ่น plate นะครับ บนแผ่น plate บนหัวเสาเลยนะครับ ใช้วิธีวิ่งอาเสตัวเดียวนะครับ ตัวหน้าวิ่งมาสุดแค่ ขอบเสาระเบียงบ้านนะครับ ไม่ไม่ยื่นออกมาข้างนอกนะครับผม คือที่ผมใส่สีน้ำเงินไว้นะครับ เนี่ยครับตัวที่ใส่สีน้ำเงินเนี่ยครับคืออาเสตัวหน้านะครับ ส่วนตัวในเราจะยึดใช้ตัวเดียวกับตัวบ้านนะครับผมตัวที่เป็นตัว โครงหลังคาถักในบ้าน ส่วนตัวกรอบสีเหลืองนี้ที่วิ่งรอบก็จะเป็นตัวรับเชิงชายนะครับ เป็นกรอบวิ่งรอบเลยนะครับ คือเหล็กตัวนี้เราจะใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนี้เป็นเหล็กกาวไนท์จริงๆก็เหล็กชนิดเดียวกันหมดนะครับ แต่ว่าผมใส่สีให้ดูแตกต่างเฉยๆนะครับ ตัวสีขาวก็เป็นจันทันนะครับที่วิ่งบนหัวเสา ส่วนตัวริมนี่ก็จะเป็นจันทันริมนะครับ ตัวสีเหลือง นี่แหละครับตัวในสีน้ำเงินนะครับ ตัวสีน้ำเงินคืออาเสนะครับ ตัวในนั้นก็คือ ตัวด้านซ้ายมือเราที่มองเข้าก็จะเป็นตัวในบ้านนะครับ ซึ่งเป็นโครงหลังคาของในบ้านอยู่แล้ว เราก็อาศัยตัวนี้เลยนะครับ จันทันวิ่งไปชนแล้วก็มาพาดบน อาเสตัวระเบียงหน้าบ้าน ซึ่งอาเสเราก็จะวิ่งแค่สุดเสาอย่างว่านะครับ ซ้ายขวาเลย แล้วก็ ตัว ตัวในบ้านนะครับ ตัวในบ้านเนี่ยก็จะวิ่ง ตัวยาวสุดนะครับ ตัวยาวสุดก็จะเข้าไปในบ้านตามลักษณะนี้ก็มาตาม slope นะครับ ก็จะตกอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ความ slope ของตัวบ้านนะครับผม ก็จะวิ่งลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ คืออาเสนะครับ ก็วิ่งแค่สอง สองระดับนะครับ อาเสกับจันทันก็จบแล้วนะครับ ส่วนแปเราจะใช้นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ วิ่งเสมอนะครับ หลังเสมอจันทันหมดเลยนะครับ คือจันทันตัวนี้เราจะใช้เหล็กสี่คูณสองนิ้วจริงๆก็ใช้เหล็กอื่นก็ได้นะครับ เหล็กชนิดอื่น แต่ว่าอันนี้ผม ตัวสีเหลืองๆนี่คือสี่คูณสองนิ้วนะครับ หนาก็ความหนานี้ส่วนใหญ่ผมทำก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลแปดนะครับ เราก็ลดสเปคลงมาเอาตามงบเราด้วยนะครับ นี่ครับสีเหลืองๆที่อยู่ริมคือกรอบเชิงชายนะครับ เป็นเหล็กสี่นิ้วนะครับ ผมเป็นจันทันด้วยนะครับ ผมปิดหน้าปิดข้างนะครับ นี่ครับลักษณะประมาณนี้อย่างนี้เลยครับ หลังก็คือหลังแปรจะวิ่งเสมอกันหมดนะครับ อย่างนี้ แปรนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ เราก็ตัดแปรซอยทีละช่วงจันทันนะครับ ใส่ช่วงช่วง เพราะว่าอันนี้หลังคาเราจะใช้เป็น พี ยู นะครับ ไม่ต้องมีฝ้านะครับ แต่ถ้าเรามีฝ้าระวางบนเลยก็ได้นะครับผม เนี่ยครับตามที่ลูกศรชี้สีเหลืองๆคือแปรเราจะวิ่งแค่ชนจันทันนะครับ แค่ชนก็คือเสมอหลังเสมอกันหมดเลยนะครับ ง่ายๆเราใช้เหล็กประเภทอื่นก็ได้นะครับ เป็นเหล็กสองเอ่อเหล็กตัวจันทันเป็นสามนิ้วก็ได้นะครับเอาแล้วแต่เรานะครับระเบียงในช่วงไม่ยาวนะครับ เป็นงานแบบบ้านๆนะครับผม เนี่ยครับกรอบที่วิ่งสีเหลืองรอบนี่ก็คือกรอบเชิงชายนะครับ วิ่งรอบเลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็มี ปิดข้างปิดหน้าแล้วก็ปิดด้านหัวนิดนึงนะครับออกมาที่ยื่นออกมาประมาณแปดสิบเซนนะครับทางฝั่งตัวบ้านนะครับผมแค่นี้ ครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับส่วนที่ลูกศรสีเหลืองชี้ก็คือจุดเว้าอย่างบ้านหลังนี้จะมีเว้าเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับระเบียงจะมี step เข้าไปข้างในนิดนึงคือตามหลังคาบนของตัวบ้านนะครับ จริงๆแล้วแต่นะครับคือหลังคาแบบไหนก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่เรื่อง slope วันนี้ระยะอยู่ที่สามเมตรผม slope ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับผมความเอียงเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบเซนประมาณนี้ คือถ้าเราเอียงมากถ้าเราเอียงมากกว่านี้ นี่เข้าความสูงของนั่งนะครับนะความสูงของนั่งตัวหลักก็คือเมตรสามสิบก็จะมองดูประมาณนี้ถ้าเรา slope มากนะครับเราก็เวลาเราอยู่ข้างหน้าบ้านเราจะมองเห็นรูหลังคานะครับ slope น้อยมากไปน้ำก็จะไม่ไหลนะครับผมประมาณยี่สิบเซนเนี่ยโอเคอยู่นะครับ เนี่ยครับรูปแบบก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับถ้าเรามองด้านข้างนะครับก็โอเคนะครับก็สวยดีนะครับไปอีกรูปแบบนึงนะครับ เนี่ยครับหลังคา พี ยู ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเป็นเมทัลชีทความหนาก็ แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาจุดสามห้านะครับก็ ฉนวนก็เป็น พี ยู โฟมนะครับ พี ยู โฟมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับผม พี ยู โฟม ก็ความหนาก็มีหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะครับผมแผ่นส่วนแผ่นล่างก็จะเป็นแผ่นฟอยล์อลูมิเนียมฟอยล์นะครับหรือแผ่น พี วี ซี แผ่นเหล็กนะครับแล้วแต่เราเลือกนะครับมีหลายสีนะครับทอง โดยที่เราไม่ต้องติดฝ้านะครับผมนี่ครับ วิธีการติดตั้งก็คือเราจะโชว์โครงนะครับโครงแล้วแต่เราจะทาสีนะครับบางท่านก็ทาสีดำสีขาวหรือแล้วแต่เราชอบนะครับนี่อย่างลักษณะนี้เราโชว์แปรนะอันนี้ตัวอย่างนะครับ จริงของเราเราใช้เหล็กนิ้วครึ่งนะครับหลังนี้ นี่ครับลักษณะประมาณนี้แหละครับออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย ครับคิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่กำลังหลังคาทำหลังคาระเบียงนะครับผมอันนี้หลังคาโรงรถก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ